skill สี่อู้ skill สี่อย่างโหดท่านผู้ชมดูดิเอ้ยกระเด็นไปนู่นเลยเป็นไงล่ะหมดบ้าพลังโอ้ดูดิโอ้โห โคตรโหดเลย นี่ใครวะนี่จับเวียงจับไถไปเลยนี่ทุ่มลงโหดมากเลยหมดอ่ะนี่จับเคลี้ยงกระทืบดูตบโอ้โหยังโหด <laughs> นี่เอาต่อยผิดคน <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเราเก็บ stack ไป นี่ไอ้นี่ลากมาเลยกระทืบเรียบร้อยได้ kill หรือเปล่า โอ้โหพลังไข่วะเนี่ยใจเย็นๆดิ โอ้โหทำไมเป็นโหดจังวะ ใจเย็นเอาดีเอาดีไอ้นี่หรือเปล่าฆ่าผมนี่กระเด็นไปนู่นเลยทั้งสอง สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป The Strongest Battleground สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox นะครับผม map ที่มีชื่อว่า The Strongest Battleground นะครับผม ซึ่งเป็น map ที่มีการต่อสู้นะเว้ยท่านผู้ชมใช้การต่อสู้เป็นหลักใช้กำลังบ้าพลังเป็นหลักนะครับผมนี่เห็นป่ะเขาบอกว่า เล่นได้ทุกแพลตฟอร์มเลยโอเคทั้งคอมทั้งโทรศัพท์นะครับผมบอกเลยนะผมไม่มีความรู้เรื่องอนิเมะเลยนะท่านผู้ชมผมว่ามันน่าจะเกี่ยวกับอนิเมะแน่นอนนะครับแบบนี้นะโอเคท่านผู้ชมก็รอดูความโง่ของผมได้เลย <laughs> เพราะว่าผมไม่เคยเล่น map แนวอนิเมะเลยนะครับผมนะถ้าใครติดตามผมน่าจะรู้นะเพราะว่าผมไม่เคยเล่น map ที่เป็นอนิเมะเลยเกี่ยวกับการ์ตูนอะไรเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นเลยโอเคผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเล่นเป็นหรือเปล่า โอเคนะก่อนจะไปดูความโง่ของผมก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับผมกูพูดจริงๆ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับผมมานะครับผมพอเราเข้าเกมมามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้โอเคผมก็ได้ฝึกเล่นไปแล้วนะนิดนึงนะท่านผู้ชม ดูอัตราการฆ่าของผมนะ1 kill เวรกรรม <laughs> โอเคนะครับผมนะเข้ามามันน่าจะเป็นท่าของไซตามะหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมท่าแรกจะเป็นท่าต่อยหมัดเราสามารถกด Q นะเพื่อพุ่งได้ กด F มันจะกันแบบนี้ท่านผู้ชมนี่กด F มันจะกัน <laughs> กด E ทำอะไรวะจำไม่ได้โอเคเดี๋ยวเรามาใช้ skill กัน skill แรกเราจะเป็นยาฟาดพื้นลงหินโอ้โหไม่โดนใครสักคนเป็นกรรมเดี๋ยวผมจะพุ่งนะครับผมพุ่งไปต่อยพุ่งโอ้โหไม่มีใครเป็นกรรม หมัดรัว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  ใส่ใช้ skill นี่กระเด็นโอ้โหอะไรวะเบ้าไปหมดเลย <laughs> เฮ้ยไอ้นั่นก็จะตายแล้วท่านผู้ชมทำไงดีพุ่งต่อยเบ้าอีกแล้วกูโอ้โหถอยกลับมาตั้งหลักมั่วอย่างเดียวมั่วอย่างเดียวโอ้โหเตะไปท่านผู้ชมอะไรเนี่ยเดี๋ยวหมัดรัว หมัดรัวเลยเหรอใจเย็นดิเพื่อน skill แรกมาลูกพ่อโอ้โหกระเด็นไปนู่นเลยเป็นไงล่ะเจอดีต่อย skill 2รัวรัวหมัดรัว skill 3ตบนี่ไง skill 3ตบแล้วโอเคไอ้กระเด็นโอ้โห skill 2เอ้ยไม่เรียบร้อย เราสามารถเปลี่ยนตัวละครได้นะครับผมโดยกดมาตรงที่เครื่องหมายสงสัยที่มีรูปหัวคนอย่างเช่นของผมตอนนี้ผมน่าจะเป็นไซตามะนะนี่ถ้าผมเลือกอันที่2ผมก็จะเป็นอีกฮีโร่ตัวหนึ่งนะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคือฮีโร่อะไรท่านผู้ชมผมก็ได้ลองเล่นไปแล้วนิดนึงนะเดี๋ยวทำไมผมกด skill ไม่ได้วะเฮ้ยใจเย็นนี่ skill อะไรไม่รู้มั่วไปหมดเดี๋ยวกูไปกระทืบพื้นใครวะเนี่ย skill สี่อู้ skill สี่อย่างโหดท่านผู้ชมดูดิเอ้ยกระเด็นไปนู่นเลยเป็นไงล่ะ <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมใจเย็น skill แรก โอ้โหแบบเถื่อนแบบเถื่อนโอ้โหให้ผมชอบตัวนี้ว่ะ จับท่านผู้ชมต่อยต่อยต่อยเรียบร้อยเอ้ยชนต้นไม้ไปเลย <laughs> สวัสดีสวัสดีสวัสดีหมัดขาว นี่เอาดิเอาดิเอาดิ <laughs> ยังเถื่อนเลยท่านผู้ชม skill ไอ้นี้ <laughs> ไอ้โคตรเถื่อนเลยเว้ย ไปไหนไปไหนเพื่อนไปไหนจับเคลี้ยงไปนู่น <laughs> เอาโหกูกระเด็น เกิดมาเพื่อมั่ว เอาดิต่อยไปต่อยไปดูดิ skill 4แบบเถื่อน <laughs> กระเด็น skill แรกเอาดิต่อยต่อย skill 2 combo ไม่โดน skill 3จับเตะเคลี้ยงไป <laughs> เอ้ยมันกระโดดหนีกระโดดหนีไปไหนกระโดดหนีไปไหนต่อยต่อยเข้าไปต่อยไม่ยั้งบอกเลย ยา ตุ้มโอ้โหเรียบร้อย <laughs> เอาต่อยต่อยเข้าไปเอ้ยมันบอกให้กด G ป่ะท่านผู้ชม คืออะไรอะ โอ้โหกด G บ้าพลังโอ้โหดูดิ เจ็ดแค่ โหมดบ้าพลังท่านผู้ชมดูดิเอาดิโหมดบ้าพลังว่ะเอาดิดูดิตัวผมเป็นสีม่วงนะตอนนี้ท่านผู้ชม เฮ้ยเอาดิเอาดิท่านผู้ชมเอาดิมันจะให้ผมทำอะไร เฮ้ยแสดงมันมี skill อะไรพิเศษหรือเปล่า โอ้โหท่านผู้ชมดูดิโหมดบ้าพลังโอ้ดูดิโอ้โห โคตรโหดเลย รอให้ขีดแดงเต็มนะท่านผู้ชมนั้นเรากด G นะครับผมเราจะเข้าสู่โหมดบ้าพลังเว้ยไม่มีใคร ต้านทานเราได้ เอาดิเฮ้ยถึกกว่าเดิมด้วยนะท่านผู้ชม เอาดิโอ้โหแต่ผมก็เรียบร้อยเหมือนกัน <laughs> กูโดนเอ้าโหมดบ้าพลังผมหมดแล้วนี่วะอันนี้ใครวะนี่จับเวียงจับไถไปเลยนี่ทุ่มลงโหดมากเลย <laughs> เฮ้ยผมเริ่มสนุกแล้วเว้ยท่านผู้ชม อะไรเป็นอะไร skill ไม่มีเฮ้ยท่านผู้ชม skill หมดโอ้โหเรียบร้อยมาไซตามะมาแล้ว พวกเองอยู่ไหนมานี่ดิผมอยากลองโหมดบ้าพลังของไซตามะบ้างท่านผู้ชมกว่าขีดจะเต็มโอ้โห เฮ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้มันตบผมท่านผู้ชม ตบใครเหรอโอ้โหกูเว้า เอ้ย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  skill C skill C โอ้โหกดไม่ทัน โอ้โหฆ่ากูไปไหนวะเนี่ยใจเย็นๆเอ้ยเอ้ยเอ้ยผมโดนลุมปะเนี่ยท่านผู้ชม <laughs> เอ้ยใจเย็นดีค่อยๆคุยกันโอ้โห โอ้โหพลังไข่วะเนี่ยใจเย็นๆดิ โอ้โหทำไมมันโหดจังวะ ใจเย็นเอาดีเอาดีไอ้นี่หรือเปล่าฆ่าผมนี่กระเด็นไปนู่นเลยทั้งสองเอ้ยใจเย็นใจเย็นอ๋อถ้าเราต่อยคนโดนท่านผู้ชมขีดแดงเราจะขึ้นเว้ยถ้าเราใช้ skill โดน เอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยสู้กันสองคนไม่เหงาเหรอ ไม่เหงาเหรอคู่สู้นี่ทุ่มทุ่มลงไปกระทืบกระทืบกระทืบเอาดิเอาดิตีเตะไปนู่น <laughs> สวัสดีนักสู้ เฮ้ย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  โอ้โหกระทืบไปโดน กระทืบไปโดนโอ้โหว้าวอีกกู เอาดิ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนลุมปะเนี่ยใจเย็นๆโอ้โหเรียบร้อย เอาดิต่อยต่อยต่อย combo กระเด็น <laughs> อันนี้ก่อนนี้ก่อน เอ้ยสวัสดีทำอะไรอยู่กลางวงอ่ะวัยรุ่นทำไรกันจับลากคอทุ่มเคลี้ยงไปเลย skill 4โยนไปนู่นอ้าวไม่ใช่ skill 4กูกด skill 3เมื่อกี้นี่ skill 4ของแท้อยู่นี่กด skill แรกอีกว้าวอ้าวกระเด็นไปนู่น เฮ้ยไปไหนเพื่อน เอ้ยเอาดิทักษะหลบขั้นเทพแล้ว skill ผมหมดแล้วท่านผู้ชมโอ้ไม่ ไปไหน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 ต่อยไปดิ โอ้โหไปจับผมโอ้โห เดี๋ยว มานี่ skill 2 skill 2ลากไอ้หัวน้ำเงินมานี่ทุ่มลงไป ไปไหนเพื่อน เฮ้ยเอาดิมั่วเอากูต่อยมั่ว เฮ้ยดูดิดูดิโหโหดจัดโหดจัด ต่อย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 เข้าไป กระทืบกระทืบโยน <laughs> ผมจะเข้าสู่โหมดบ้าพลังแล้วท่านผู้ชม อีกนิดเดียวขีดอีกนิดเดียวเดี๋ยวจะเต็มละ โอ้โห skill ว่าวอีกแล้ว นี่เอาต่อยผิดคน <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเราเก็บ stack ไป นี่ไอ้นี่ลากมาเลยกระทืบเรียบร้อยได้ kill หรือเปล่า เดี๋ยวอะไรอะไรกด G กด G ท่านผู้ชมเข้าสู่โหมดบ้าพลังกด G นี่บอกเลยเข้าสู่โหมดบ้าพลังแล้วมาแล้วท่านผู้ชมดูโหมดบ้าพลังเรา กระทืบเข้าไปเอาดิมา ใครห้าว ใครห้าวใครห้าวกูต่อยให้หมดอ่ะนี่จับเคลี้ยงกระทืบดูตบโอ้โหยังโหด <laughs> ยังชอบเลย skill แบบโกงมากนะผู้ชม ยังโกงเอาดิเข้าสู่โหมดบ้าพลังเข้าสู่โหมดบ้าพลัง skill 3เอาโอ้โหมันฆ่าผมมันจะผู้ชมมันจะฆ่าผมมันจะฆ่าผม โอ้โหใจเย็นดิเพื่อนใจเย็นดิเพื่อนค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันโอ้โหใจเย็นดิ กูโหมดบ้าพลังนะเว้ยกูโหดนะเว้ยรู้เปล่าไอ้นี่ combo เก่งว่ะไอ้นี่ combo เก่ง โอ้โหกูโดน โหมดบ้าพลังผมหมดแล้วท่านผู้ชม <laughs> ไอ้ขนาดผมมีโหมดบ้าพลังผมยังสู้มันไม่ได้ดูดี มันเก่งขนาดไหนดูดิโอ้โหยังแค่ดูดิเป็นไงการ skill เขาขั้นเทพแล้วการ combo โอ้โหผมแบบกากเรียบร้อย เอาดิจับเคลี้ยงลงจับเคลี้ยงลงกระทืบซ้ำโอ้โหกูโดนอะไรมาเฮ้ย มี skill แบบนี้ด้วยเหรอน่ากลัวจังเลย ต่อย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  เอาไอ้นี่ไม่เล่นเลยเหรอเอ็งไม่เล่นเลยเหรอฮะ เอ็งไม่เล่นเลยเหรอ เอ้ยสวัสดีเบคอนเฮ้ยเบคอนมาแรงว่ะเบคอน เบคอนมาโหดเบคอนโอ้โหกระทืบพื้นไปโดน เอาดิใจเย็นใจเย็นใจเย็น skill หมด เบคอนเบคอนมันเอาท่านผู้ชม โอ้โหทำไมผมทำอะไรมันไม่ได้เลยเอาดิเอาดิเบคอนมาโหดแล้วมาโหดแล้วไงอ่ะเจอไปดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ อ้าวจบเกม <laughs> มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ map The Strongest Battleground นะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ติดตามผม FC ผมหรืออะไรเนี่ย น่าจะเล่นเก่งกว่าผมแน่นอนนะครับผมท่านผู้ชมเพราะว่าผมไม่ได้เคยเล่น map ที่เกี่ยวกับอนิเมะเลยนะครับผมที่มีท่าต่อสู้อะไรแบบนี้ประมาณนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมมาลิงก์ไว้ให้นะก็ลองมาเล่นกันได้มันแน่นอนผมยังมันเลยขนาดผมไม่เคยเล่น โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอ้โห skill ใครวะมันโหดจังวะ <laughs> โอเค ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย